ก็สวัสดีทุกคนด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับคู่ระหว่างทางด้านฝั่งนิกมาผม
Anyway.
ปะทะกับทางด้านฝั่งทีม Tundra ครับในศึกการแข่งขันนะผมอันเดือดดาล Elite League ครับ by Fisher อี เอส บี
At last, Jax, the final battle begins.
First Blood ไปครับผมตรงนี้มาถึงก็แถมอีกหนึ่งแล้วกันแลกๆชีวิตกันไป สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ทางด้านเอ่อเชนสมองจากการแมทธิวส์ไปฮะ โพสสี่ที่เป็นดูมนะ อาจจะยังไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับเชนนะต้องรอถึงเวลสามเวลสี่เลยนะครับ เปิดมาสกอร์เลยครับ Sticky Bomb ฮะบลัดแกเน็ตย้ำลงอีกทีครับนายคลาสบอกว่าถอยดีกว่าฮะ แต่ไฟเผาถึงหรือเปล่าเนี่ยทางด้านฝั่งนี้ขอบดูขอบฮะ ดูขอบเข้าไปผมแล้วก็ sniper ยังไงดียิงสวนมา Sticky Bomb มาต่อแล้วก็ทำการ warp หนีกลับไปได้ครับแมทธิวส์ ส่วนนั้นดากอนไนท์ด้านล่างนี่แตกพ่ายครับผมเมดิไซส์เปิดมาซูเมล ไล่นั่นเพียวผมแล้วก็เหมือนจะ ดึงกันไว้ก่อนครับ buff ให้ครับ Divine Favor วันนี้คู่เดือดคู่ไหนครับ เดือดตามกระแสหรือว่าเดือดโดยรวมครับ ถึงได้หมดจากการแมทธิวส์ไปครับ แบลซอฟผ่านก็มาครับเรียบร้อยครับเชิญฝั่งนี่ฮะ มิราเคิล ทางด้านโดซูเมลก็เก็บตังค์ซื้อนี่ครับสวิตเวสเซลฮะ มีออโรราสี่ทุ่มนะครับ โลริงกิงมาจากวันนี้อินฟอร์โนเบสเคาะไปต่อฮะ ทางด้านฝั่งรอบสันจะวาร์ปกลับวาร์ปไม่ได้เจออันติครับแมกนิไทส์ไปฮะเรียบร้อยเลย เทมพลาไม่เก่งแล้วแผ่นนี้เก่งอยู่ครับผมแต่ว่าถ้าเลือกมาเปิดก่อนโดนเคาน์เตอร์ง่ายครับ ไล่มาทางด้านโดของนี่ฮะไวมอนครับผม เดสแตมพีครับวิ่งไปหรือเปล่าหนีไม่พ้นอยู่ดีฮะ โดน slow จากจากนั่นคูโรกี้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาเป็นสามต่อห้าครับเก้านาทีผ่านไปกันหนึ่งตอนนี้เป็นทางท็อปสันอยู่นะตรงกลางครับ sniper ก็ Shrapnel ครับแล้วก็ไถป้อมไปฮะ
Radiant's bottom tower.
เกมอร่าน่ะนะทำใจผม ทางด้านฝั่งนายคลาสก็ จะโดดหรือเปล่าเรียบร้อย ไปโดนนั่นซูเมลจี้ฮะตรงนี้เซดเวสเซลเผาแล้วก็ตีไป เคลียร์ไปเดี๋ยวเขารู้อีกว่าอยู่ตรงนั้น เอ บี ซี ล่วงอีกแล้วครับดากอนไนท์ตัวฟาร์มเลยเนี่ยทางด้านฝั่งซูเมลครับผมเรียบร้อยเจอสวนด้วยออฮิลครับแล้วก็ไล่ต่อที่คุโรคุโรกี้ไม่รอดครับไวมอน double kill ไปเลย
Is Dire going
ตัวมันเดือดมากครับเชน Regeneration ไหมครับท็อปสัน Shrapnel เปิดมาสับยับไปครับซูเมลโดนเข้าไปแล้วนายคลาสจัดการซูเมลไปเรียบร้อย ด้านตัวของฝั่งแมทธิวส์ครับลงร่างมาฮะ
Middle tower is under attack.
ดูมาลงไปครับอินฟราเบดยัดลงต่อจังหวะนี้ทางด้านตัวของฝั่งดาวเรนเจอร์ครับผม วาร์ปหนีกลับไปครับเพราะว่าใช้ไอเทมได้ครับดูม โดน stun เปิดมาครับไวมอนพายุพัดกับหลังครับคุโรกิเฮอริเคน ด้านของไวมอนร่วงไปฮะ ต้องใช้สวิสกูปฮะมันเป็น
Tower is about to fall.
บ่อยๆก็จะเป็น ซี เอส สอง ครับที่ใช้เคาน์เตอร์ใช้หย่อนใช้บ่อยครับตัวนี้ Rolling Marking เข้าไปครับ เบรดไฟซัดลงต่อซูเมจากการในคลาส ท็อปสันแอสซัสซิเนตซูมหรือเปล่าโรลลิงกิ้งเข้ามาซูเมล ด้านฝั่งนี้ครับวิ่งยาวๆสแตมพีครับผมดากอนเทลใส่ไปได้ที่ตัวของฝั่งดาวเรนเจอร์ครับโดนพักคืนกลับมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้พิกกี้เอาเรื่องจัดครับใช้สกิลเฮอริเคนครับ ของด้านไววิงริปเปอร์ผมดึงกลับมาเรื่อยๆสกอร์เป็นเก้าต่อแปดครับ
Do middle tower to fall?
เงินนำอยู่ สอง เค ครับทางด้านทุนดา
Radiant shape.
ต้องรอดูว่านิกมาเนี่ยจะไล่คิวแล้วกดเงินทางด้านทุนดาลงหรือเปล่าฮะ
Bid farewell.
เพราะว่าดูจากกราฟแล้วตอนนี้สไนเปอร์กับท่านดาวเรนเจอร์ยังได้ฟาร์มอยู่ฮะ เอ็กซ์ตรีมนะมาแล้วโรลลิงกิ้งมา แบลสอฟซัดก็ไปก่อนจังหวะนี้ถึงได้ตัวของฝั่งนะครับ โรลลิงกิ้งซัดหลอหรือเปล่าถอยไปก่อนฮะจัดการท็อปสันไปได้แล้วแม็กซิไซส์เปิดมาดับเบิลเอ็ดปาดแบบสวยงามจัดแล้วก็ตามด้วยคอมโบฮะทางด้านมัลติช็อตครับผมดับเบิลคิวนั่นเพียวฮะ ทางด้านตัวของฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับผมก็แตกไปสามตัวครับได้สไนเปอร์ท็อปสันแค่ตัวเดียวฮะ แบบนี้เงินเหวี่ยงกลับมาครับที่ทางด้านฝั่งทีมทันดราผมอยู่ที่ สี่ เค ครับ เลเวลนำอยู่หกเลเวลฮะ เงินบวกมาหกร้อยสิบหกโกครับทางด้านฝั่งดาวเรนเจอร์ครับผมถือว่าอิ่มอร่อยกันเลย
Jax thinks Radiant's bottom tower.
ประมาณว่าดีใจได้แป๊บเดียวฮะลาก่อนพี่ชาย
Let that be a Jax thinks Radiant's bottom.
ชาร์ปแนลลงมา แซมพีสเปิดไปหรือเปล่าซูเมลโดนยิงครับซัดเลยฮะไม่ให้ขยับฮะ เจอควิกซูมไปซูมสตันนั่นเองครับ เชนก็เอาเนี่ยคีป่ามาสตันต่อคุโรกี้ไม่ได้ขยับอีกหนึ่ง เสียคู่ไปเลยครับทางด้านนิกมาไปทั้งซูเมลแล้วก็คุโรกิเออสปิริตกับทางด้านเอนชานเทส เราปั๊มมา ตีกองไล่กันไปครับผม ด้านตัวของฝั่งแมทธิวส์ครับถอยได้หรือเปล่าสตันหยุดไว้ก็ไว้มอนโอ้โห เชนเนี่ยไล่แบบมันๆฮุดซ้อมมาแล้วก็ดับเบิลเอ็ดฮะปิดที่ด้านฝั่งแมทธิวส์ไปได้ เนี่ยมันเป็นภาพที่ดากอนไนท์ไม่โดนกดแต่แรกไม่โดนไล่ฆ่าเยอะนะแล้วก็ได้บิงโหม่งกันยาวๆโอ้เซนทอร์มาจากทวินเกตครับสตอมสองครับดับเบิลเอ็ดสองมัลติช็อตสองอีกทีหนึ่ง ด้านนี้ฟอร์เซโลครับสไลด์ไปยิงใส่ด้วยสเมลฮะ ทางฝั่งของ เอฟ บี ซี ก็ไม่รอดฮะคิลลิ่งสปีครับอาเพียว สกอร์เป็น สิบเจ็ด ต่อ เก้าขณะนี้เงินไหลไปเป็น เจ็ดพัน แล้วทางด้านฝั่งทันดราผม โดนไปออบินไซ แอสเนตซูมไปครับที่ด้านซูเมลเข้ามากัชย้ำต่อครับตัวซูเมลละลายแล้วครับไม่มี บี เค บี ครับด้านฝั่งนายคลาสก็รวบครับแรกๆกันหลังนี้ว่าไงครับอินฟราเบสซัดเลยครับทางฝั่งทอปสันไม่สนใจครับยิงยับยับไปเลย ไม่รอดนะดูม ส่วนมิลเขาก็แตกพ่ายบอกเจอนั่นไวมอนเชนจัดการนะ double kill นั่นอาเพียว สกอร์เป็นสิบเอ่อต่อยี่สิบนะครับนิกมาครับด้านฝั่งทันด้าซูมเปิดน็อกมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ triple kill ของทางด้านฝั่งทันด้าผมแล้วก็ตี tower ตรงกลางก็แบบสบายใจฮะ เพราะมีเชดอยู่แล้วหายห่วงครับผมออร่ามีครบหมดนะวลาดิเมียร์เฟลิงครับแล้วก็บูทออฟเบริง ยิงตรงกลางเลยครับบังคับให้จ่ายเคลือบบ้านหรือเปล่าโอ้ไม่เคลือบด้วยครับทางด้านฝั่งนิกมารู้ว่าจะเกิดแล้วยอมเสีย tower tier สี่ไปก่อนนะ
Dire just what Are Dire going to let that middle tower fall?
เอ บี ซี เตรียม blink เปิดครับ อาจจะเป็น play ท้ายๆครับผมต้องรอดูฮะรอเกิด
Dire's middle tower.
แล้วจ่ายดูมาแล้วนี่ หน้าโดของฝั่งทันด้าแบบสบายๆกิ้งเข้ามาครับ แม็กดิไทส์เปิดไปบอกมาไซเลนกันกระจุยครับผมกดกันเวทช่วยครับเซนทอร์ด้านฝั่งแมทธิวล่วงครับแบลซอฟยิงเข้ามา เอฟ บี ซี ครับผม เอฟ บี ซี ล่วงไปอีกหนึ่งครับโดนท็อปสันกับด้านอาเพียวนี่ยิงยับยิงยับบอกดากอนไนท์แตกพ่ายคุโรกี้ไม่รอดครับ double kill นั้นไวมอนอีกแล้วครับ เอาสุดเอาไม่เอาทรงแล้วตอนนี้ จี จี คอครับพิกกี้ครับ ยอมมอบแต่โดยดี อาเพียวขึ้นมาซัดหน้าครับมีละเคิลหน่อยอยากสัมผัสท่านครับผม ท่านก็เรียบร้อยครับทีมไว้กันไปท่านบอกว่าโมโหมากครับ ให้น้องๆพวกนี้มาสัมผัสท่านได้ยังไง ก็เป็นด้านฝั่งทันด้าอีสปอร์ตครับเป็นฝ่ายชนะไปครับผม เกมที่สองครับคู่ระหว่างทันด้านนิกมาแล้วก็ทันด้าผม เร็วนะเกมนี้เร็วมาก เร็วมากเธอเร็วมาก
It's Radiant's turn to Dire should pick now.
เร็วเกิน ไป คุณไม่สามารถเอา frame rate ที่ลื่นที่สุดได้ของคอมที่ดีมาขยายจอคุณต้องปรับให้ คอม กากก่อน
I've a pretty good idea how this will all turn out,
<laughs> โอ้ย
but you'll have to wait and see.
ไปครับผม The Miracle ครับก็มาเป็น Carry Life Stealer ผมไม่ได้ React หรือว่าวิเคราะห์อะไรเยอะเนี่ยผมเป็นไข้อยู่นะครับยังไงต้องขออภัยด้วยเขาให้ไป เป็น เอ็ม ซี ที่บูธอยู่ที่สีลมนะ แต่ว่ายังไม่รู้รายละเอียดงานอะไรมากมายผม ก็หนักอยู่ อยู่ทั้งวันด้วยอยู่ทั้งวันจบเย็นมาผมก็ต้องรีบกลับบ้านมาพากย์โดตาต่อ มันก็น่าจะ loop ประมาณนี้สำหรับ Elite League แล้วก็งานที่ออกไปรับงานตรงสีลมนะ ใช้ความแรงของทางด้านชาโดดีมอนเนี่ยครับ จัดหนักทางฝั่งลูน่าไปครับผมบีมอัดต่อแบลดซอฟขั้นมาสองฮะ poison ไปสาม stack ขออีกหนึ่ง อืมปิดงานได้ง่ายครับผมเพราะว่าฝั่งบรูมาเตอร์มัน slow ครับจากทันเดอร์แคลบครับ ก็เลยสบายใจส่วนเลนกลางนี่ยังดีนะที่เลือกวินเลนเจอร์มา mid lane ชนกับด้านปักหน้าเพราะว่า ยังใช้ power shot ครับ ในจังหวะที่ปักหน้าเขียวได้อยู่ประมาณนี้ สกอร์ตอนนี้ก็ สองต่อหนึ่งครับ ด้านล่างนี้ครับฟาร์มเพลินๆนะครับมีลาเคิลผม ในฝั่งทางนั้นอาเพียวก็จัดการแมทธิวส์ไปจะล่วงเหมือนกันนะโดนนั้น เอ บี ซี ตีหน้าไปครับไวมอนฮะ ถล่มชุดใหญ่ไปนั่นเอง สามต่อสองก็ตอนนี้ เฟรมเบรกซัดมาครับผม ด้านตัวของฝั่งนายคลาสหัว จะหนักคุโรกี้ไปครับ
That's a beautiful mount, Mirage. Dire's middle tower is having a
เบิ่มใส่นั่นมิราเคิลไปครับเดินตัวลื่นๆนะเจอ damage เวทครับจากทางด้านตัวของฝั่งนะฮะ ไอ้ ตรงกลางนี้ก็แตกพ่ายผมอาเพียวก็โดนเล่นนะคาป้อมไปเลยครับ น้ำบวกกันเยอะอะไรขนาดนั้นห้าต่อสี่ครับไม่ฟงไม่ฟาร์มมาแล้วมั้งเนี่ย ควักไปครับไลซิลเลอร์ บีม เจอสามหนึ่งแล้วท่านมิราเคิลบอกเฮ้ หายไปไหนกันหมดโดนเอ็กมาร์กที่กลับมาทอร์เลนน็อกอัพไป เรียบร้อยผมตรงกลางนี้ก็ไปจี้ครับธนทอปสันไวมอนมาช่วยฮะ สติ๊กกี้บอมไปสตาร์สตอร์มพาวเวอร์ช็อตครับดาวตกเบิ้ลครับของมิกกี้เสือโดดฮะ
Trespasser.
ด้านโอของ ท็อปสันไหลไหลมาเนี่ย มีอาเคน
Radiant
รูนครับเนเธอร์บลัสไปแล้วก็เปิดมาครับโฟกัสไฟเออร์ผมจะโดนดีคลิปอยู่ฮะหุบไว้กับแมทธิวให้ทางด้านฝั่งนี่ฮะซูเมลลูดต่อฮะพิกกี้ก็ arrow timing ใส่ท็อปสันจะดูดเลือดสู้แต่ไม่ไหวฮะไม่ทันจริงๆ
Nether magic has
ซูเมลก็เกือบวูบนะสกอร์เป็นเจ็ดต่อห้าครับในแปดนาทีเงินหนึ่งตอนนี้เป็นด้านฝั่งวินเลนเจอร์ฮะ ด้านนี้ไพมอสปิดมาผลักลงหลังไปครับใส่นั่นฝั่งโทบี
Dire's middle
โทบีเอาตัวไฟต่อยหน้าแตกไปครับเรียบร้อยฮะ burn baby burn ก็สลับเลนกับมิราเคิลหน่อยฮะมิราเคิลนี่โดนหนักครับเพิ่งเวลห้าเท่านั้นนะ ทางด้านฝั่งอาเพียวตอนนี้ขึ้นไปเวลหกแล้วแต่เวลหกก็เขาไม่ได้อัพ ulti นะ เพราะว่าเขาต้องอัพสองกับสามให้เต็มก่อนครับเพื่อเร่งฟาร์มฮะสำหรับทางด้านเอ่อลูน่าผม หุบบาร์วันนี้ arrow ซัดไปโยกลงครับอาเพียว ด่านนี้ก็บลาสซอฟเข้ามาต่ออีกทีครับซูเมลครับถอยหรือเปล่า ไถกับเข้ามาครับผมท็อปสันจัดการซูเมลส่วนนั้นแมทธิวจัดการนั้นพยอไปฮะ แรกๆกันนะผมโอ้ยเผลอไปกิ้ง เผลอไปกิ้งเมาแล้วแป๊บนึงนะ
Dire's top tower under
โอ้ยโดนแล้วถู
and radiant.
arrow เก็บคิวครับพิกกี้ฮะ ฝั่งไลซิลเลอร์ก็มีเลเคิลก็ถอยครับตรงนี้ โอ้จะปรับมุมกล้อง โดนดีคลิปไฟครับแล้วก็ sticky bomb ฮะดึงกลับมาใส่ proximity mine ไม่รอดฮะ ทางด้านคูโรกี้ครับ ดีคลิปเครื่องมาผมกดล่างเรทถอยไปแล้วทางฝั่งตัวของมิราเคิลฮะ สูตรเดิมละพิกกี้ฮะ ถ้า โถมใส่เขาก็ต้องกดแบบเงินให้ขาดด้วยฮะ โดน proximity มาครับละลายไปครับคุโรกี้ครับ พยายามจะไปไล่ gank ครับกับด้านบรูมาเตอร์บรูมาเตอร์ไม่มี Primal Split นะ gank ได้อย่างไร จริงๆต้องรอนะซูเมลก่อนครับ มั่วไม่ได้นะแบบนี้ทางด้านนิกมาเดี๋ยวจะ one by one แล้วเงิน มันจะเหวี่ยงไปทางด้านฝั่งทอนด้านะเพราะว่าลูน่าตอนนี้ free farm แล้ว อีกอย่างหนึ่งปักหน้าก็ตีป้อมดีด้วยฮะ skill หนึ่ง Flaming Lasso ลากมาครับใส่ใน เอ บี ซี เอ บี ซี ไม่มี Primal Split ครับลูดหายไปดีคลิปเครื่องมาผมวิลเลเจอร์เข้าไปไถหรือเปล่านะ วินรันถอยไปก่อนฮะโดนไล่รัวๆหรือเปล่าดีคลิปมาครับเนเธอร์บลาสย้ำลงต่อหุบช่วยไปครับแมทธิว กดวินรันครับโยกมาทางด้านซูเมล บอลช็อตเช็คไปไม่โดนใครครับ map มืดฮะ โปรยดัดมาดีคลิปเปิดมาย้ำต่อดูดเลือดมาแอโร่ไม่โดนท็อปสันด้วยพิกกี้โอ้โห ตามลายนะแท้ ยืนขาตายครับท็อปสันดูดหวานหอมอร่อย smoke มาครับตอนนี้ทันด้าทันด้าจะ set up fight ใหญ่ได้ด้วยนะ ถ้านี่ฮะกังก้าได้อากานิมแล้วน่ากลัวมาก Flaming Lasso ล็อกพิกกี้ก่อนเลยฮะ อีคลิปเปิดไปแล้วก็นี่ฮะเอ็กมาร์โกชิปเรียบร้อยฮะเอ็กมาร์คทอร์เรนยังไม่ได้จ่ายโกชิป ใช้กันช็อตผูคู่มาก็ไม่กล้าเข้าไปครับ เดี๋ยวจะโดน เรือกังก้าซะเปล่าฮะกับทอร์เรนสตอมฮะ
น้องๆเรียกผมว่าป๋า
เอาช็อตเปิดมา เข้าไปจังหวะนี้ครับ Moonlight Shadow Flaming Lasso ครับล็อกตายไปนะฮะนายคลาสจากด้านซูเมลไปแล้ว ทำไมต้องออก Radiant นะเป็นสูตรสำเร็จ damage ที่ดีที่สุดครับของไลท์เซอร์ใน patch นี้ฮะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาเป็น เอ่อ ตัวแยกล่างเนี่ยก็ค้อนสายฟ้าเพิ่มเติมมาจากเดิมที่ได้ Radiant แล้วมันฟาร์มไวครับผมแล้วก็แทงได้ด้วย มันก็จะแบบเวลาเคลือบ skill สองนี่ศัตรูนี่แทบจะหยุดอยู่กับที่เลย slow มาก โดน หนืด บี เค บี ครับ แล้วก็ warp เลยกันฮะลูดทันหรือเปล่าไม่ทันครับผม warp หนีกลับไม่ทันนะ
Radiant
เรียบร้อยไปเอจิโซมี Mortal มาครับอเพียว เดี๋ยวขึ้นเป็น Selectory คันดะต่อฮะทางด้านฝั่งลูน่า เพราะลูน่ามันบีม skill หนึ่งได้รัวๆครับ cooldown ครับ cooldown สี่วินะ Selectory ก็ cooldown อยู่เท่าไหร่หกวินาทีครับหกพันกันอยู่ ลากมาแล้วก็เปิด Eclipse ใส่ก็ซูเมลละลายไปแล้วครับเรียบร้อยแบลดซ้อมมาใส่แมทธิวแล้วบีบลงย้ำต่อไม่รอดฮะ Killing Spree นั่นในคลาส เงินนำอยู่ สี่เค ครับของด้านฝั่งทีมทันด้าครับณตอนนี้ สัญญาชามาครับมิราเคิลเหนื่อยอยู่ วิลเลนเจอร์ไม่ได้เล่นสักทีตอนนี้ดิคลิปไปครับ ดูฮะ กดวินรันนะเนี่ยรับแบลซอฟโดนสองตัวสามตัวไปเลยครับละลายเลยนะคุโรกี้ไปก่อนซูเมลต้องวิ่งก่อนนะตรงนี้ เนเธอร์บลาสครับปั๊มรัวๆครับไวมอนกดฮิวครับแล้วก็โถมต่อทอร์เรนสตอร์มครับยืนไม่ได้แบบนี้ คุยยังตัวแตกมากลับคืนสู่ร่างเดิมก็ไม่ไหวครับเฟมิงลาโซ่ล็อกไป เอ บี ซี ละลายฮะ สไลด์มาจังหวะนี้ X Mark the Spot ลงไปที่นั่นซูเมลมีมิราเคิลครับ อยู่ในตัวครับและตรงนี้สติ๊กกี้บอมมากดหุบไว้เซฟหรือว่าจะลุยจะยังไงดีครับทางด้านฝั่งซูเมลเรียบร้อยเจออีคริปโอซัดหน้าไปแต่มิราเคิลกัดฟันตีครับท็อปสันล่วงเหมือนกัน นี่กงจักไถไปครับผมเอ็กมาร์สปอตลงมาแล้วก็ทอร์เลนไปบลาซอฟย้ำลงต่อกงจักไถคุยกันรัวมิราเคิลมิราเคิลบอกเรเดียนเผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยแล้วปิดเปิดอาร์มเลตไปฮะ ไวมอนร่วงกันไปแล้วเสียนั่นเอจิโซมีมอร์ทอครับเพียว บีมลงใส่มิราเคิลต่อกดล่างเรทครับพยายามจะถอยก่อนนะโดนเอ็กมาร์สปอตอยู่ดีครับและเรียบร้อยแอโร่ครับคุโรกี้มาครับไม่โดนครับอาเพียวโยกหลบแบบง่ายๆไปฮะ ตามเข้ามาตรงนี้เทนนันท็อปสันนะ วินรันถอยไปครับเฟมิงลาโซมาต่อ บุลไลชาโดครับผม โรยดัดกันอีกทีนึงครับเพียวจัดการนั่นซูเมลส์ไปเรียบร้อยฮะ เฟรมเบรกไปเลยมา ไพมอนสปีดไปครับผม บีมบีมไล่ไปบทไพมอนสปีดหายไปเลยเอบีซีแยกล่างต่อหน้าต่อตาลูน่าได้อย่างไร แตกหมดนะครับผม กดกลิมเมอร์พยายามจะถอยเอาบิงมาเจอตัวปลอมฮะ หุบไว้ครับแมทธิว ร่างปลอมของนาลูน่าตามอยู่ครับ เอ็กมาร์เดสปอร์ตไปแล้วก็ทอเลนหรือเปล่าฮะ กดกลิมเมอร์ถอยไปอีกแล้ว ไม่ดึงผิดหรือเปล่าเนี่ยที่ด้านโทบิ บิงไปดูแล้วครับวิ่งยาวๆแมทธิวลากให้เพื่อนหน่อยฮะ ฝั่งนี้ปล่อยแล้วครับทีมชนดากลางคืนมองไม่เห็นไกลครับก็เลยตามลำบาก บลาซอฟจังหวะเผลอครับผมและลูน่ารอบีมหรือเปล่าเฟมิงลาโซมาถึงหัวครับผมตามด้วย Proximity Mine ครับ คูดาวเปิดล่างเรทครับผมก็เลยเรียบร้อยฮะไม่มีโอกาสได้กันเวทไม่มีโอกาสได้ immune อ้อมแบบอ้อมดีจัดเลยทูด้ารู้ว่าเงินเยอะกว่าก็ค่อยตีโอบไปเรื่อยๆฮะ อุ้ยโค้งมรณะ เอาแล้ว power shot โผล่มาเขารู้แล้วครับ ตัวปงตัวปลอมมาบอดครับผมยังไงต่อจับผูกใส่ครับ บี เค บี เปิดทันหรือไม่ล้มทางด้านฝั่งลูน่าไม่ทันครับผมแล้วอีคลิปเปิดมาจังหวะนี้มิราเคิลครับยังไงพยายามจะถอยกระโดดขึ้นเพื่อนครับผมพยายามจะหนีด้านฝั่งแมทธิวซูเมลครับ เอ บี ซี ล่วงไปแล้วส่วนมิราเคิลก็แตกพ่ายครับเหยียบระเบิดครับของด้านฝั่งเทคคีนั่นเองฮะ ทีมไว้เลยครับนิกมาครับผมโค้งอร่อยโค้งหันษาเขาเรียก โค้งล็อกตายแล้วโลชานเกิดมาอิ่มเลยฮะ ไม่ตายสักตัวนะทุนด้าครับ damage ลูน่านี่ หกพันสองร้อย ครับ ตีลูน่าปิดไม่ทันจริงๆฮะ damage ไม่พอ อ้อมแล้วอุ้ยนิกมาไปอ้อมใส่เขาเหรอ นึกว่าจะกันบนบ้าน ก็ต้องมีจังหวะต่อยทีเผลอบ้างแหละเอาเขาเซ็นที่วอร์ดอะไรเห็นหมดฮะ ในคลาสก็บิงมาเฟมิลโซล็อกไปใส่ครับที่เดนวิลเลเจอร์ลากขึ้นบนทันหรือเปล่าไม่ทันครับผมฝั่งนี้ก็อีคลิปเต็มหัวไปแล้วผมผูช่วยครับ เอ บี ซี ไว้ก่อนหนึ่งทีทางด้าน เอ บี ซี ลุยระเบิดมาก็นอนเลยน็อกอัพมาย้ำต่อทอริสตอร์ไปโกชิปมาด้วยครับไม่รอด เอ บี ซี บีมลงหัวไปจากนี้มิลเคิลต้องสละเรือครับถอยไปก่อนแล้วแมทธิวสก็แตกพ่ายผม ด้านของฝั่งไวมอนเอาสติ๊กกี้บอมมาแล้วก็บีมอัดลงหัวมิราเคิลมิราเคิลได้กลิมเมอร์เคลไปครับจากด้านตัวของฝั่งนี่แมทธิวส์ แล้วถอยไปแล้วมิราเคิลส่วนแมทธิวก็จะได้ back หรือเปล่าแมทธิวถอยเหมือนกันฮะ เข้าบ่อน้ำไป แล้วก็ทำการตี tower tier สี่ครับเพื่อที่ปิดเกมครับโอ้ไม่เคลือบด้วยพี่ชาย ไม่เคลือบเอา creep ออกด้วยฮะถึงใจจริงๆรอเคลือบบ้านจังหวะเฮือกสุดท้ายดีกว่ารอบริวมาสเตอร์เกิดประมาณนี้ ดูหน้าผมขึ้นนะอัดคาบ่อเลยแล้วกันครับเติมเลือดให้ยืนบ่อแบบชิวๆครับจังหวะนี้โอ้จะล่วงครับผมบัตเตอร์ไฟไม่มีจะล่วงครับจะร่วงครับแต่ว่าเสียจีเท่านั้นนะทางด้านซูเมลครับแมทธิวร่วงกันไป บี เค บี เปิดมาครับทางด้านฝ่ายมิลเลเคิลโดนจับล็อกคา บี เค บี มาหลังหน้าลูน่าตียับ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 ต่อมิลเลเคิลไม่รอด triple kill นั่นเพียวฮะด้านของฝั่งไวมอนครับเข้าไป blast off ครับ แล้วไพมอนสปีดเปิดมาเจอโกชิปครับผมแล้วก็ทอเรนซ์ ทางด้านฝั่ง เอ บี ซี ครับหุบกลับสู่ร่างเดิมก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเหมือนกันเอกมาสปอร์ตดึงมาอัดคาบออัดคาบอกกันเต็มที่อัดคาบอกกันเต็มที่เรียบร้อยครับผม จัดชุดใหญ่กันไปฮะก็เป็นกระโดดของฝั่งทีมทันด้าผมชนะไป สองศูนย์ ฮะ เหนื่อยๆขาดๆกันเลยทีเดียว โอ้โห อาเพียวบอกว่าให้ความเคารพพิกกี้หน่อย ไม่ใช่โจทย์ไม่มีการพิมพ์แซวอะไรทั้งสิ้นไม่มีประเด็น สามสิบสี่ต่อสิบหกครับสามสิบห้านาทีครับจบเกมมันไป สิบเจ็ด kill ครับฉะนั้นฝั่งอาเพียวฮะ damage สี่หมื่นเจ็ดพัน แต่ท็อปสันก็ตามที่บอกครับปักหน้านะ mid lane แน่นอนเดามาตั้งแต่ดับแบบตัวหนึ่งตัวที่สองแล้ว แบบปักหน้ามาชัวร์นะแล้วมาจริงด้วยนี่ขนาดเอาวิลเลนเจอร์มากะแบบบททางด้านปักหน้า แต่มันทำได้แค่ power shot เนี่ยเพราะ power shot พอมันเคลือบเขียวมาปุ๊บมันดูดเลือดสวนมันก็ focus fire ไถไม่ได้นะ มันก็ไม่ได้ถึงกับกดเลยขนาดนั้นนะ เชิงหนาด้วยพี่ท็อปสัน เอา damage เท่าไหร่ damage สามหมื่น บึ้มบ้านไปแปดพันบึ้มบ้านไปหมื่นแปดอะเพียว แต่กังก้านี่คือแกสบายเกินไปนะผมว่าเลนกังก้ามันเป็นเลน Lifestealer ใช่ไหม ที่ match up เจอกังก้ากังก้าคือขึ้นอากานิมก่อนเลยทำให้team fight ของทันด้านี่คือดีไปโดยปริยาย และที่ผมเบื่อที่สุดคือแบทไรเดอร์น่ะได้ฟรีฟาร์มกองในช่วงต้นนะฮะได้ blink แบบไวมากทำให้เปิดนิกมาได้แบบชิลเลย จะ save จะอะไรก็ลำบากครับ damage ไม่พอต้องมานั่งรอ ulti ใหญ่บริวมาสเตอร์ไลท์ซิลเลอร์ก็ต้องฟาร์มของแน่นกว่านี้วิลเลนเจอร์ก็ของโดนพอสยาวๆเพราะว่าตายในทุก fight ครับ ไม่รอดจริง จี จี ไป